เข้าฝั่งแล้วพี่น้อง
ฮะ
ทีมงานบ่หาบ่ได้กิน
โอ้
มื้อนี้อยู่กับบ่หาบ่ได้กิน Channal บ่หาบ่ได้กินแฟนเพจ แล้วก็เฟซบุ๊กถนอม พระพินิจครับ พาพี่น้องเบิ่งปลาโขงพี่น้อง อุ้ย โอ้ มีแต่ปลาอิหยังนั่น
เขาเอิ้นปลาอีกัว
ปลาอีกัว ปลาอีกัว
ปลาอีกำตัวหนึ่ง
ปลาอีกำตัวหนึ่งพี่น้อง ปลาอีกัว พุ้นน่ะ สามตัว อุ้ย เบิ่ง มาเบิ่งอีก เซียนใหญ่เพิ่นเด้นี่ เซียนใหญ่ เบิ่งของแท้เซียนใหญ่ อาจารย์สมร เซียนใหญ่ อู้ พี่เตะอยู่พี่น้อง โอ้ เตะปลาเพิ่น ว้าย ว่ามันแข่ ว่ามันแข่พี่ อุ้ย เพิ่นน่ะพี่น้อง ใส่เบิ่งหน่อยจักตัว โลละ 200 เนาะ
โลละ 500
โลละ 500 โอ้ย บอกให้ขึ้นนะ สั่งจองได้เลยครับ โลละ 200 ครับ ทีมงาน ไปหาซุมื้อ ซุมหานี่บ่ได้กินครับ กินอยู่บ่ โอ้ย พุ้นน่ะพี่น้อง
หาบ่กินสิเฮ็ดแนวใดซั่น
บ่หาบ่กิน บ่หาก็ได้กิน
มันก็บ่อิ่ม
ปลาเพี้ย ได้สองตัวบ่มื้อนี้ เช้านี้เด้ครับ เฉพาะเช้านี้ อู้ มันหมานพี่น้อง ทีมงาน
ติดหลงส่งเมียนี่
ปลาเพี้ย เซียนใหญ่เพิ่นนี่ เซียนใหญ่ เขาเอิ้นอาจารย์ อาจารย์สมร พี่น้อง ไปแล้วพุ้น ตัวละ 2 โล ตัวละ 2 โล นี่ก็เซียนเพชร
ลูกศิษย์เพิ่น ลูกศิษย์เพิ่น
เซียนเพชร
บ่ให้เอาหลายมื้อนี้
เออ มื้อนี้เอาสามมาซั่น
เออ อาจารย์เพิ่นบ่ให้เอาหลาย
แต่ว่าลูกศิษย์ได้หลายกว่าอาจารย์มื้อนี้ แต่ว่าเป็นปลาอิหยัง ปลาอีกัว
เดี๋ยวยามใดเพิ่นก็ฮือ ฮือใส่
ปลาอีกัวพี่น้อง ปลาเบ็ดผมบ่ได้ดอก ปลาเบ็ดนั่น นี่ อังอามาหันสองลำบ่ ปลดบ่ทันแล้วอยู่พี่น้อง ฝั่งโขงครับ ยามมื้อเช้าคือเก่า ลงยามเบ็ดยามมอง ฝั่งโขง บ้านโพธิ์เมือง อำเภอเขมราฐ จังหวัดอุบลราชธานี จักโลนั่น สองตัว บ่หาบ่ได้กิน Channal ครับ ไปติดตามได้ในยูทูบเด้อพี่น้องเด้อ ยูทูบ ในเพจ จักโลสองตัวนั่น 4 โลบ่ ตัวละ 2 โลพอดี เป๊ะ เป๊ะเลย ตัวละ 2 โล โอ้ ส่ำกัน ไซส์ส่ำกันเลยพี่น้อง สุดยอดแฮง ปลาเพี้ย ก้อยนี่บ่ให้ลื่นผู้ใดเลย แซ่บเป็นแซ่บ
เฮ้ย บ่ได้หาบ่ได้กิน มาจับไว้แน่นี่
เอาเบิ่ง เอาเบิ่ง เอาเบิ่งของเซียนเพชรเบิ่ง สิได้เท่าใด
2 โล เฮาสิบ่ได้บ่จัก เดี๋ยว โล 5
ถือไว้ให้ เอา เบิ่งดู ใส่นี่ สั่งอยู่โขงพร้อมเลยครับ สดๆ โลด สั่งอยู่กับหม่องโลด เท่าใดนั่น
โล 6
โล 6
โล
ปลาเพี้ยตัวนี้โล 6 เอาไปสองตัวนำกันโลด
สองตัวแล้ว
ตัวนี้ปล่อยลงน้ำบ่ตัวนี้
บ่เสียน้ำหนัก เสียน้ำหนัก
โอ้ นั่น
โอ้ย
โอ้ย คือบ่ติดเบ็ดข่อยเนี่ยว่าปลาตัวน้อยๆ ใส่หนึ่งเอาลงหน้า มันจะพอได้เมือบ้านเนี่ย โอ้ย
2 โล 3
2 โล 3 สองตัวนี่บ่ เอาเมือบ่ โอ้ เอาปลาตัวนี้ก็พอแฮงแล้ว
บ่ เขาเอาเบิดเลย
ติ
ฮะ
อ่ะ ฝากติดตามในช่องยูทูบครับ ในเพจบ่หาบ่ได้กิน
บ่เห็นอ่ะ
เฟซบุ๊กถนอม พันพินิจ มื้อนี้ห้าตัวครับ เช้านี้
บ่เห็น บ่เห็น
บ่ของผมดอก ของเพิ่น ปลาเบ็ดนั่นบ่ได้พี่น้องเอ้ย มื้อนี้บ่หมานจ้ะปลาเบ็ดนั่น ผมเองปลาเบ็ด สิหมานบ่ พี่น้องเอ้ย ส่ำนี้แหละมื้อนี้บ่หมาน ปลาแข่น้อยสองตัว สามตัว ปลาแข่ นี่คือน้อย ปลาแข่น้อยอีหลี ตรงนี้ต่างกันมึง เปรียบเทียบเบิ่งครับนี่ อันนี้ลูกมันดอกนี่ นี่ <laughs> ได้มาเป็นคู่ โอ้ย พ่อแม่เอื้อยน้อง อันนี้ปลากดครับ ปลาตระกูลเดียวกันนะครับ กับปลากดปลาแข่ นี่ ไซส์ใหญ่มัน ห่วย 5-6 โลพุ้นนะครับ นี่ มื้อนี้ได้ส่ำนี้ครับ เช้านี้ บางคนถามว่าปลาแข่คือปลาหยัง นี่ครับ ปลาตระกูลเดียวกัน เป็นปลาหนังครับ ปลาหนัง แต่เพียงแต่มันมีลวดลายซื่อ เป็นตระกูลปลาหนังครับ ปลาแข่ ปลากด ปลาเคิง ตระกูลเดียวกันนะครับ เป็นปลาหนัง อยู่ฝั่งลาวยังบ่ทันเข้ามาก็มีอยู่สองสามลำ บ่หมานดอกมื้อนี้พี่น้อง แต่ส่ำนี้ก็หมานแต่ปลามองเพิ่น